ตอนนี้ครบสี่เดือนแล้วนะคะ ท้องใหญ่มากแต่ก็ยังคงไม่แตกลายนะคะ ครบแปดเดือนกว่าแล้วนะคะ ท้องค่อนข้างที่จะแบบใหญ่มาก ไม่แตกลายเลยนะคะวันนี้ก็ครบเก้าเดือนแล้วนะคะจ๋าก็เลยจะเอาท้องมาโชว์ให้กับทุกคนได้เห็นกันชัดๆไปเลย ที่สำคัญไม่แตกลายเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะแต่ จ๋าคลอดแล้วค่ะ ขนาดจ๋าคลอดแล้วท้องก็ยังคงไม่แตกนะคะ จากการใช้ตัวนี้เลยค่ะบูสเตอร์วิตามินนะคะ ตัวนี้แหละเป็นตัวที่จ๋าใช้ทาบำรุงผิวทั้งตัวนี่ค่ะ หลังจากที่จ๋าคลอดได้สามเดือนแล้วนะคะ มาดูกันให้เห็นชัดๆเลยค่ะ ว่าท้องจ๋าแตกลายบ้างหรือเปล่า นี่ นี่นะคะ มาดูเลยนี่นี่นี่จ๋าคลอดลูกแล้วนะคะคลอดมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนี่ค่ะ ออกมาเป็นพี่สิงตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ หน้าอกท้องก้นไม่มีตรงไหนแตกลายเลยจากการใช้บูสเตอร์กระปุกนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนมาร์คผิวเลยค่ะ แต่ใช้ง่ายมาก ทาบำรุงเพียวๆหรือผสมโลชั่นก็ได้โดยที่ไม่ต้องล้างออกเลยนะคะ ตัวนี้แหละค่ะมันก็เลยเป็นตัวที่ช่วยทำให้จ๋าเนี่ยผิวไม่แตกลายเลย และที่สำคัญใครมีปัญหารักแร้ดำข้อสองด้านตาตุ่มด้านหรือว่าผิวด่างดำรวมไปถึงรอยยุงกัดรอยแผลเป็นต่างๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ช่วยได้ดีมากดูรักแร้จ๋าค่ะ ไม่ดำแล้วตอนนี้รักแร้หายดำแล้วนะคะ จากการใช้บูสเตอร์กระปุกนี้เลย ใช้เป็นประจำเลยนะคะ เช้ากับก่อนนอนนะคะ แต่ใครที่เป็นคุณแม่นะคะ ก็ใช้บ่อยได้ตามต้องการเลยนะคะ พยายามทาบ่อยๆให้แบบว่าผิวมันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ มันจะได้ไม่แตกลายนั่นเองสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ